หน่วยผักจ๋าน่าชิม
สวัสดีค่ะ ครูนุชนะคะสำหรับการบ้านสัปดาห์นี้นะคะ ก็จะมีดังนี้นะคะ เชิญฟังได้เลยค่ะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ ที่ภาพที่เหมือนกันนะคะ อย่างเช่น อย่างนี้นะคะ ข้อหนึ่งนะคะ อย่างเช่น ภาพนี้เป็นมะเขือม่วงนะคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ แล้วเด็กๆมาดูนะคะ ภาพฝั่งนี้ มีภาพไหนที่เหมือนกันกับช่องแรกบ้าง เด็กๆสังเกตดูนะคะ ถ้าเด็กๆสังเกตรู้แล้ว ให้เด็กๆระบายสีภาพที่เหมือนกันกับช่องนี้ มันจะมีภาพนี้กับภาพนี้ใช่ไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีให้ให้สวยงามนะคะ ถ้าเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ถูกต้อง เด็กๆก็อย่าลืมเขียนชื่อตรงนี้ให้คุณครูด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ